สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Mind Chanel นะคะ วันนี้มายมีมาปล่อยทั้งหมด หก เล่มด้วยกันนะคะ เป็นงานไม่มีฝักนะคะ ลูกค้า ฝากพี่ๆที่เข้ามาดูฝากกดไลค์ กดติดตาม ได้นะคะ มาเดี๋ยวเล่มที่หนึ่งเลยนะคะ เล่มที่หนึ่งนะคะ งานขัดขาวนะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะลูกค้า รายละเอียดนะคะ เคยเอาลงไปแล้วรอบนึงนะคะ แต่ไม่ได้ ไม่ได้บอกรายละเอียด เล่มที่หนึ่งนะคะ กว้างนะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะคะ ยาวสุดใบมีดเล่มนี้นะคะ เจ็ดจุดห้า นิ้วนะคะ ด้ามนะคะ อยู่ที่ สี่จุดสี่ นิ้วนะคะ สนามเล่มนี้ ห้า มิลนะคะ เล่มนี้นะคะ ปล่อยให้เลยนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ น้องไม่มีฝักนะคะ เล่มที่หนึ่งนะคะ โอ้ย ต่อไปเล่มที่สองนะคะ เล่มที่สองนะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ เป็นงานกระจกนะคะ กึ่งทิ้งผิวไฟนะคะ อันนี้ทาน้ำมันไว้นะลูกค้ากันน้องหนิมนะคะ งานจริงสวยมาก น้องไม่มีฝักนะคะ เล่มนี้นะคะ กว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด นิ้วนะคะ ยาวสุดด้วยมีด เจ็ดจุดสอง นิ้วนะคะ ด้ามอยู่ที่ ห้า นิ้วนะคะ สันหนาเล่มนี้อยู่ที่ หก มิลนะคะ งานเล่มนี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ งานขัดกระจกนะลูกค้า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท น้องไม่มีฝักนะคะ เล่มที่สองนะคะ เล่มที่สามนะคะ งานขัดขาวนะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะลูกค้า เล่มที่สองนะคะ กว้างนะคะ อยู่ที่สองนิ้วนะคะ ยาวสุดใบมีดนะคะ แปดจุดสี่ นิ้วนะคะ ด้ามอยู่ที่ ห้าจุดหก นิ้วนะคะ สนาเล่มนี้ ห้า มิลนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะลูกค้า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ลูกค้าฟังไม่ผิดนะคะ ต่อไปเล่มที่สี่นะคะ งานขัดขาวนะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะลูกค้า ดูงานได้เลย เล่มนี้เพิ่งมาใหม่ สดๆร้อนๆสวยมาก หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ เล่มที่สี่ เล่มที่สี่กว้างอยู่ที่สองนิ้วยาวสุดใบมีดนะคะ อยู่ที่ เก้าจุดสอง นิ้วนะคะ ด้ามนะคะ อยู่ที่ ห้าจุดห้า นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะ อยู่ที่ ห้า มิลนะคะ อยู่ที่ หก มิลนะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เล่มที่สี่นะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เล่มที่ห้านะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ งานขัดขาวนะคะ เล่มที่ห้านะคะ กว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด นิ้วนะคะ ยาวสุดใบมีดเล่มนี้นะคะ สิบ นิ้วนะคะ ด้ามนะคะ อยู่ที่ ห้าจุดสอง นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะ อยู่ที่ หก มิลนะคะ เล่มนี้นะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เคยเอาลงแล้วนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เก้าสิบ แต่ ตอนนั้นเป็นช่วงโปรโมชั่นนะลูกค้าเล่มนี้ ตอนนี้นะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ น้องสวยมาก แต่ละคลิปนะคะ ราคาจะไม่เหมือนกัน โอ้ย ต่อไปเล่มสุดท้ายนะคะ เคยเอาลงแล้วเหมือนกันแต่ไม่ได้บอกรายละเอียดนะลูกค้า เล่มนี้ เล่มที่หกนะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ งานขัดขาวกึ่งทิ้งผิวไฟนะคะ ด้ามฉลุรังผึ้งนะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะลูกค้า เล่มนี้นะคะ กว้างนะคะ อยู่ที่ สองจุดสอง นิ้วนะคะ ยาวสุดใบมีดเล่มนี้ สิบเอ็ด นิ้ว ด้ามอยู่ที่ ห้าจุดสี่ นิ้วนะคะ สนาหกมิลนะคะ เล่มนี้ปล่อยให้เลยนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท เล่มที่หกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ มีมาปล่อยทั้งหมดหกเล่มนะคะ ย้ำนะคะ น้องไม่มีฝักนะคะ สนใจเล่มไหนนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไลน์และ เบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ